Girl, move that booty.
สวัสดีครับ พบกับเราทีมงานทองสนิทการาจ BY บี นนทบุรีครับ วันนี้ก็มารีวิวรถสวยๆก่อนส่งมอบครับ เป็นรีโว่ 2.4 กระบะหัวเดียวต่อถาดสไลด์ 5 เมตรครับ ตัวนี้ เป็นตัวถาดยาว 5 เมตร หัวไฟรุ่นใหม่ครับ เอกลักษณ์ของเรา ไฟส่องสว่าง มองเห็นแต่ไกลนะครับ ไฟเลี้ยวอยู่ด้านข้าง เพื่อมุมมองที่กว้างกว่า สปอตไลท์แบบ built-in ครับ ใช้ในการส่องสว่าง เวลาเอารถขึ้นลงยามค่ำคืนนะครับ ตัวถาดเราเป็นถาดเหล็กครับอันนี้ ยาว 5 เมตรเลยทำสีแดง ลูกศร ขาวดำตรงกลางครับ ลูกค้า request ขอมา ตัวนี้ของเราอุปกรณ์มาตรฐานครบครับ ขอบถาดสแตนเลส ชุด winch 12,000 ปอนด์นะครับ ลูกลอกชุบ zinc ป้องกันสนิมขึ้น 100% นะครับรางกระดูกงูแบบใหญ่ ปิดไม่เห็นสายไฟเพื่อกันการช็อตของสายไฟครบถ้วนครับ ตัวไส้เรา หัวไส้เป็น H-beam แข็งแรงทนทานรับประกัน ลอง test ด้วยแมคโคร 3.7 ตันขึ้นได้ผ่านหมดครับ ตัวรางกระดูกงูเป็นสแตนเลสขึ้นรูปเงางามครับผม อันนี้ไม่เงางามเท่าไหร่ครับ ยังไม่ได้ขัดเลยนะครับ ก็กระบอกหน่วงเรา นี่ครับ กระบอกใหญ่การ 40 มิล รับประกันความนุ่มนวลนะครับ ไม่มีผงกหัวเวลาเอาขาดขึ้นลงครับลมไหมครับตัวถาดนะครับ ตัวนี้เป็นเพลาลอย TCPY ครับ 4 ล้อนะครับ ลูกค้าบอก 4 ล้อพอไม่ได้ขนหนัก ตะกร้าเก็บของครับ เรามีให้ครบถ้วนครับ ระบบถุงลมมีเรียบร้อยครับ ระบบแหนบเสริมแหนบ 4 แผ่น 16 มิล เพื่อรองรับน้ำหนักการบรรทุกได้มากกว่า 3 ตันครับ ก็สวยงามครับ พร้อมทำการส่งมอบในวันพรุ่งนี้แล้ว เราก็เก็บรายละเอียดอีกนิดหน่อยพร้อมส่งมอบ ตัวถาดเราก็เป็นรุ่นใหม่แล้วครับ ปลายถาดเป็นลูกลอกอยู่ด้านล่างถาดนะครับ เพื่อเวลาที่จะใส่สเก็ตขึ้นรถหรูต่างๆ จะขึ้นได้ง่ายขึ้นนะครับ สวยงามครับ ก็สนใจ ต่อสไลด์กับเรา ทีมงานทองสนิทการาจ BY บี นนทบุรี โทรหาผมได้ครับ 088-109-0000 สนใจทดลองขับรถนะครับ เป็นกระบะสไลด์ 4 ล้อ กระบะสไลด์ 6 ล้อ นะครับ ก็เข้ามาหาผมได้ครับ มีรถให้ทดสอบขับตลอด นะครับ ลองดูครับ อันนี้ สนใจสอบถามเพิ่มเติมก็ติดต่อมาได้ครับ เรายินดีให้ทุกคำปรึกษารถสร้างงานสร้างเงินสร้างอาชีพครับ ก็คลิปนี้เรามาโชว์ความสวยงามเพียงแค่นี้ แล้วไว้เจอกันในคลิปหน้า ขอบพระคุณนะครับ สวัสดีครับ